ห้องนอนเรากัน
วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นะ
<laughs> ก็เวลาถ่ายคลิปมารีวิวห้องนอนอะ นี่นะ นี่ไม่ใช่ห้องนอนเราแต่ว่า เราไม่ได้นอนอยู่ข้างล่างนี่ เรานอนอยู่ข้างบนนี่
ไปปรับน้ำยาอันนี้ก่อน
ว้าว
ใส่ผ้าไว้
นี่ก็คือเรา อันนี้ก็คือโต๊ะ เรียน เรียนออนไลน์ของเรา นี่ก็คือคอมของเรา ป้าไปนอน ไปไม่ใช่ไม่ใช่นอนป้าไปดูห้อง นอน พี่เรากันดีกว่า นี่ก็คือห้อง ห้องนอนของพี่ฉัน
มาทำไมเนี่ย
อัดวิดีโอ
แล้วมาถ่ายทำไม
ก็รีวิวห้องนอนน้องกับห้องรีวิว
ก็ไปทำห้องตัวเองสิ
ห้องดิว นี่นะก็คือ ห้อง นอนของพี่ฉัน เดี๋ยว ประตูห้องพี่เรามันค่อยจะเปิดยากหน่อย เดี๋ยว กว่าจะเปิดได้ นี่ก็คือห้องน้ำเรา เข้าห้อง
พี่เขาเรียนอยู่เปิดเข้าเปิดออกทำไม
ก็รีวิวห้องนอนดูด้วย เราขอนั่งเก้าอี้นี้นะ เที่ยวนะ นั่งตัก ลุง นี่ก็คือน้องของเรา ไปเจอกันตอนหนู ขึ้น ขึ้นเตียงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยว แค่หนูก็มา เดี๋ยวนะ มาแล้วแหละ หนูล้อเล่น นี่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  ตาราตารา ตาดาราตา ราตารา นี่ก็คือหน้าบ้านของเรา นี่ก็คือโทรศัพท์เรา มีหมดหนูอายุเจ็ด ปีหนูอายุเจ็ดขวบก็ยังมีโทรศัพท์ได้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวหนูขอทาแป้งก่อนนะคะ เอากล้องวางไว้ตรงนี้ก่อน รอหนู รอหนูตอนที่หนูทาแป้งเสร็จนะคะ